ปาดโธ่ ผู้ พี่น้องเอ้ย ผู้ เอามา บุ้ย อุ้ย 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 ปู้ เป่า โอ้ โอ้ มีหมดเลย ตามต้นไม้ต้นตอกนั่นหมดพี่น้องเอ้ย ปู้ ปู้ โอ้ ปู้ ตัวเนาะ โอ้ โพนทั้งหลายพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อน ซูมกล้องให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ซูมกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อุ้มตัวเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้มไปปู้ น้องเห็นดอก ปู้ พี่น้องเอ้ย ยำย่างอยู่พี่น้อง อ้า โพดโพ โพดโพบักถั่ว พี่น้อง ปู้ เดียวไป โอ้ แหล่หู้ห้วยอยู่พี่น้องเนาะ แต่โดนเนาะ ยังหกอยู่เลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ FC พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญเผยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้บ่าวบุญเผยก็มาจอบสวนมันพี่น้องเนาะ มาเบิ่งก่อน บ่ได้เห็นตั้ง 3-4 เดือนแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เกี่ยวข้าวกะบางนำแน่แล้วเนาะ อีกอย่างกะมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยบ่ได้เกี่ยว ก็เลยถือโอกาสมาจอบเบิ่งมันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันสำปะหลังเฮาหรือว่ามันต้น ถือว่าลำเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์อยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าหกแน่เนาะ บ่เห็นโดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่อยเข้าไป พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาจอบสวนมันมื้อนี้พี่น้องเนาะ FC บางคนว่า เออ ทางบ่าวเผยคือสิถามเนาะว่าหัวคือตัดโดดเนาะพี่น้องเนาะ บวชนำลุงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเสียเนาะ ก็เลยตัดหัวโล้นพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งสวนแล้วก็เลาะเอาหมากถั่ว ถั่วไฮ่เมือกินนำแน่เนาะ ว่าสิได้บ่มื้อนี้ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีบ่ถั่วเนาะ ไปซะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ หัวมันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วน้ำสุน้ำทังเพิ่นเอานี่ หัวเพิ่นน่ะ ว้า เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นี่คือหัวมันเลยพี่น้องเด้อ โอ้โห นี่ นี่ มีบ่ผักนี่ มีกันได้พี่น้องเอ้ย ผู้ โอ้ ถมไว้ ถมไว้ <coughs> เบิ่งบักถั่วแน่ เอายานอกยานางนำแน่พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งก่อน บ่ได้มาเฮิงแต่เฮิงเลย โอ้ ลำมันพี่น้องเอ้ย ถือว่าลำเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ก็ว่าฮกเนาะ โอ้ เป็นหุ่นไม้นะ โอ้ แถวนี้ ลำมันพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นสวนตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะเบิ่งสวนตัวใหม่ เอาเบิ่งสวนใหม่พี่น้องเอ้ย นี่สวนตัวใหม่ อ๋อ ส่องเข้าไปมันเด้อพี่น้องเอ้ย สวนตัวใหม่เด้อนี่ สวนใหม่ โอ้ เข้าเบิ่งข้างในพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่บวมเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ปลอดภัยเนาะ โอ้ เป็นสวนใหม่ โอ้ ค่อยเข้าไปทางใน ลำสับลาบอยู่เนาะ โอ้ งาไม้งาหยังหักใส่เพิ่นได้เนาะ มาเห็นแต่โดนละ เอาเราออกก่อน <coughs> บางหม่องทางย่างก็แปนแน่เนาะ โอ้ แต่แม่มีหมาหรือว่ามาขอดกินจิโร่เนาะพี่น้อง ขอดควาย นี่เพิ่นระเบิดได้พี่น้องเลย หัวเพิ่นได้นี่ <coughs> นี่เป็นสวนไม้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ค่อยเข้าไป โอ้ ยังไกลพี่น้องเอ้ย ปุ๊ ในปุ๊ เป็นสวนมัน ถือว่าเรื่องบีเรื่องแตกนี่บ่ธรรมดา ไอ้สามลำตัวนี้เนาะ โอ้ งามุงงาไม้หักลงมาใส่ <coughs> อย่างนี้บีนะเนาะ หัวเพิ่นได้นี่เนาะ อ๋อ ลำ โอ้ ลำนี่สุดยอดเลยลำนี่ ลำใหญ่ งาม บ่ได้สุดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ว่ามีแนวมาคอดกินเนาะ อึ๊บ มันจะเป็นสวนเก่าเนาะ มัน มาหาเลาะเอาหมากถั่วนำแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ ก็ถือว่ามันนี่ทางบ่าวเผยบ่ได้บวมเนาะพี่น้อง ส่องเข้าไป หมากถั่วก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ เกือบกายถั่วแล้วนี่ เอามาตำก่อน ถั่วฝักยาวเนาะ อะไรตำ ลำแถวสวนเก่า สวนนี้ครับผม โอ้ แถวนี้ปลูกน้ำหลังนะ ยังน้อยอยู่ อ๋อ เข้าไปบ่ได้ มืดเลย ถั่วครับปุ๊ ปลายไม้ปุ๊ สิเอาได้อยู่บ่ โอ้ย มาพ้อเห็ดเออ บ่หลายเนาะ คือหมอกหลายๆ นะ เห็ดบดนะ เมือใส่แกงหน่อไม้ ว้าว พี่น้องเอ้ย เยอะเลย ถือว่าโอเคอยู่ปีเนาะ มัน มาเบิ่งหมากถั่วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เชื่องมากว่ะ ถั่วมันนี่ ถั่วไฮ่เนาะพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ ผู้พี่น้องเอ้ย ผู้ เอามา บู๊ย อุ้ย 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 ปู เป่า โอ้ โอ้ มีหมดเลย ตามต้นไม้ต้นตอกนั่นหมดพี่น้องเอ้ย ปู ปู โอ้ ปู ตัวเนาะ โอ้ โพดนั่นทั้งหลายพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อน ซูมกล้องให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ซูมกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อุ้มตัวเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้มเลยปู น้องเห็นดอก ปู พี่น้องเอ้ย ยำย่างอยู่พี่น้อง อ้า โพดโพ โพดโพบักถั่ว พี่น้อง ปุ๊ เดียวไป โอ้ แหล่หู้ห้วยอยู่พี่น้องเนาะ ทางบ่าวเผยสิลงมือเก็บมาก่อน เมือตำกินตอนงาย หรือว่าตอนเที่ยงเนาะ ปาโต ถั่วเอ้ย โดยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมานี่เฮาก็ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าได้พอกินได้ละพี่น้องเอ้ย ถั่ว <coughs> พอดีว่ามาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ โพดโพ ขอนอยู่จากบินบ้านนี่ โอ้ย คือมาเอาแน่เนาะ เห็ดกระโพดบ่เห็ดดอก เห็ดบดพี่น้องเอ้ย เอามือซอยชุบกินเนาะ บ้าเว้ย เห็ดบด เห็ดบด มา มาพี่น้องเอ้ย น้องเอฟซี เอาเห็ดบดนำกัน เห็ดบด เห็ดกระ โอ้ โอ้ มันๆ อยู่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เต็มกระถางเลย หาเลาะอีก มีหลายตออยู่เนาะ ของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็มาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่ไฮ่นั่นแหละเนาะ มานี่ก็ขนข้าวได้พี่น้องเอ้ย พาออกมาแน่ เพราะว่า
ถ่ายมันเป็นมันบัง
เพราะว่าย่านฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้จบกล้องอยู่บ่อนสวนมันเลยเนาะ อะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ เอฟซี พี่น้อง นี่ก็ขนข้าวกับลูกสาวมื้อนี้ เป็นไง ข้าวเฮาหนักอยู่บ่
โดย
โอ้ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาขนข้าวนำพ่ออีกแล้ว
โอ้ เก่งเก่งเก่งแท้วะ
อ่ะพ่อ
มา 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 โอ้ย จากมาขนข้าวซอยมา มา มา
อ่ะ
โอ้ มา มา มันจะลงเอาอีกเด้เนาะ
โดย เฮาขี่เด้
ฮะ
เฮาขี่เด้
ขี่รถไถบ่ โดย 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 ขี่ไถก็ขี่เนาะ ทางแม่เพิ่นเมือเอาลูกชายเนาะ เมือฮับลูกชายเข้าโรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มีอ้ายกับน้อง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เย็นนี่ก็ได้ ฟ้าวมาแน่ รถไถแก่เลย เดี๋ยว
เอาพอ
มา มา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ ทางบ่าวเผยที่ให้ขอตัวจบคลิปซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขนข้าวขนน้ำซะก่อน ไปพบพ้อกันคลิป
เฮาบ่ได้
หน้าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยเด้อ
เฮาก็บ่ได้เว้าจักเทื่อ
ฮะ เว้าไวได
เว้าว่าน้อยหนึ่ง
เออ
เฮาเว้านั่น
เออ น้อยหนึ่งเนาะ ตัวก็เว้าได้หลายแหละ
เมื่อยเด้อพี่น้อง
ฮะ
เมื่อย
เมื่อยบ่
โดย
เออ เฮ็ดหยังคือเมื่อยแท้
ขนข้าวนี่เด้
โอ้
เติมน้ำมัน น้ำมันรถไถเลย
ฮะ
น้ำมันรถไถแล้ว
น้ำมันรุดแล้ว
เออ
เบิดแฮงแล้วบ่บาดนี้
เบิดแฮงแล้ว
โอ้ ปลาก็เบิดแฮงแล้ว โดยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาฮอดไฮ่ฮอดนา ขนข้าวได้พี่น้องเอ้ย ต่อคลิปที่ว่ามาแต่สวน เบิ่งมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามาขนข้าวแล้ว ฟ้าวมาพี่น้องก็เลยบ่ได้จบกล้องอยู่สวนมัน ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ ย่านข้าวแช่น้ำอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่ทันได้ฮอดฤดูว่าแช่ข้าวปลูกแล้วเนาะ ทางบ่าวเผยมาฮอดนี่ก็สิได้ขอตัวจบคลิปซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตัวหนึ่งก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจทางบ่าวบุญเผยแต่จนจบเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางบ่าวบุญเผยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
กดติดตามให้เราอยู่เด้
ติดตามให้ทางสาวไพวาน้อยเนาะ เอาโอเค ก่อนอื่นทำนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเผยขนข้าวก่อน สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเด้อ บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบาย
สบายดี